นี้อันนี้
อะไร
Step Up
หนูสับตั้งใจฟัง
หลงไฟปะ
ไม่ใช่หลงไฟมันไปฟัง
ไม่รู้อะอะไรอะแรงรักแรงแค้น
แรงเราแรงพยาบาท
เออแรงพยาบาทนะ
มันเป็นโคนันก่อนนี่นะเนี่ยนี่ข้างซ้ายเป็นชินิจิตรงขวาตรงกลางเป็นรัน ฝั่งขวาคือด็อกเตอร์สลัม
สวัสดีค่ะเป็นชิปกับเดล
ชิปกับเดล
ได้ยินว่าชิป
พี่ฝนคือ
โอ้
อะไรดี
เออ
สวัสดีค่ะบีบอลเลอร์นะคะสวัสดีค่ะเหมือนเดิมจ้า
สวัสดีค่ะใบตองค่ะ
สวัสดีจ้าอีฟครับ
เมจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สองคนนี้เคยคู่กันมายัง
ไม่เคย
ไม่เคยแต่เคยอยู่ทีมเดียวกัน
ใช่
ใช่เป็นเป็นแม่ทีม
เป็นทีมที่ดี นอกจากว่าในทีมนั้นจะมีบี
น้ำพริกสีน้ำตาลที่ทำจากกุ้งเคยที่กินกับชะอมอ่ะกินกับชะอม
ค่ะ น้ำพริกปลาทู
พี่พี่ขนาดบีไม่อยู่ในห้องอ่ะพี่ยังรังแกน้องเลยอ่ะ
จริงเคยแบบอยู่ในทีมเดียวกัน
ใช่อยู่ทีมเดียวกัน
แล้วเป็นไงพี่
บงมาก
ไล่บีออก
ไล่บีออก
เดี๋ยวเล่นกันเองสามคนก็ได้
โอ้โหเกินไปมาก
อ่าวันนี้เรามีข่าวดีมาบอกก็คือทางออฟฟิศเราเนี่ยสั่งทีวีมาให้ใหม่จ้า
ภาพจะไม่แตกอีกต่อไป ที่ผ่านมาพวกเราที่ดูกันไม่ออกเพราะว่ามันขาวดำนะคะ
เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเรายังใช้ทีวีแบบที่มันเป็นตู้อย่างนี้เลย
ถูกต้องตู้ปลา
จริงๆแล้วไม่ได้ใช้ทีวีจริงๆเราวาดรูปเอาคนก็เลยถ่ายไม่ค่อยถูกเพราะว่าดูอาจจะเดาไม่ออกว่าเป็นภาพมาจากอะไร
โอเค รูปดาราอะไรก็วาด
วาดเอาวาดเอาทั้งหมดสปอนเซอร์ของเราเนี่ยคือ PowerBuy คอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยก็คือส่งสินค้าตรงเวลาติดตั้งสินค้าโดยทีมช่างมาตรฐานรับประกันคุณภาพการติดตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบวันตรวจสอบคุณภาพสินค้าการติดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังการติดตั้งเลยนะสามารถคืนสินค้าแล้วก็รับเงินคืนได้เต็มจำนวนเลยสินค้าเสียหายจากโรงงานผู้ผลิตภายในเจ็ดวันจากวันที่ได้รับสินค้าสามารถติดต่อเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เลยเออบริการของ PowerBuy เนี่ยตอนนี้เขาก็มี call center หนึ่งสามสองสี่ ติดต่อได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยหรือว่าถ้าสมมติว่าเราสะดวกทางแชทออนไลน์เนี่ยแชทออนไลน์ได้ทุกวันตั้งแต่แปดโมงถึงสองทุ่ม
รอเลย
ทีวีมาแล้ว เป็นไงทีวีใหม่
ใดๆก็คือยังไม่ลอกพลาสติกออกเลย
เลิศมาก
สว่างมากแม่
ที่ทางช่างของ PowerBuy เนี่ยมาติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยเราก็ตรวจรับสินค้าเรียบร้อยแล้วว่าสินค้ามีความสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา test กันด้วยการเล่นเกมกันคนเล่นวันนี้คือเป็นบุญนะได้ประเดิมจอใหม่เลย กติกาก็คือเดี๋ยวจะมีภาพขึ้นให้มีเวลาสิบวินาทีให้ตอบให้ถูกว่าเป็นภาพมาจากละครเรื่องอะไร
ละคร
ละคร
ละครเหรอ
ละคร อาจจะเป็นรูปโปสเตอร์จากละครหรือว่ารูปแบบ cut scene จากละครอะไรอย่างนี้ก็คือตอบให้ถูกว่าเป็นละครเรื่องอะไรเป็นชื่อภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้แต่ขอให้ถูกต้อง เนาะมีเวลาให้ภาพละสิบวินาที เห็นน้องแล้วใช่ไหมน้องชื่อว่าปักกี้
อ๋อเป็นมาสคอต
เป็นมาสคอตของ PowerBuy เออซึ่งน้องเนี่ยอยากมีส่วนร่วมมากน้องก็จะมีส่วนร่วมอยู่ในคอนเทนต์วันนี้ด้วยแต่เดี๋ยวจะได้รู้กันว่ามีส่วนร่วมอะไรโอเค
เอ่อนักเรียนนักเรียนอย่างนี้
Final Score
เออ Gifted ป่ะ The Gifted
The Gifted The Gift เรียนพลังกิฟ
พี่เมย์ Gifted ป่ะ
Gift Gifted
ใช่
Gifted
พี่ใบบอกว่าต้องออกเสียงว่า gift
อุ้ยไม่คิดว่าจะเอาเรื่องนี้มาสนุกมาก อี พี สอง
มันมี gift แบบ graduation ด้วยป่ะหรือว่า gift เฉย
กิฟต์มาพี่
The Gift
นักเรียนพลังนักเรียนพลังกิฟต์
ๆอ่ะอ่ะอ่ะชื่อไทย
ใช่ป่ะวะใช่แหละ The Gifted
พี่ใบบอกว่าต้องออกเสียงว่า gift
พรสวรรค์ของพวกเขาเนี่ย The Gifted
พี่ใบบอกว่าต้องออกเสียงว่า gift
จริงจริงจริง
จาก The Gifted
ชื่อให้ถูกนะ
เก็บไว้ The The ว่า
The บ้าง The Gifted บ้าง
เออ ใช่ The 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 ที่พูดอีกรอบ
The Gifted
เก่งมาก
อันนี้ถูกเนาะนักเรียนพลังกิฟต์
The Gift อะไรอ่ะ
gift
ไม่เต้นเนาะ
ไม่เต้น
The Gift
คือ ed ไม่ได้ออกเสียงเอ็ดกับทุกคำ
พี่ใบบอกว่าต้องออกเสียงว่า gift
เนาะ
ไอ้เรื่องนี้ดังด้วยเรื่องอะไรวะ
ไม่รู้แต่ดังจริง
ฮอร์โมนฮอร์โมน
โอ้ยนะโอ้ยชอบดูเรื่องนี้มากคือเป็น เทนนิส
มันคือแบดมินตันไม่ใช่เหรอ
เออแบดมินตันเนาะ
เขาเล่นเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
ใช่ใช่
น้องโหน่งอ่ะ
S S Project อ่ะเออ
ชื่อ
เฮ้ยพี่ยิม
พี่ยิมน้องโหน่ง
ลูกขนไก่ลูกขนไก่ระดับโลก
สมาคมลูกขนไก่ระดับประเทศไทย
นั่นแหละแบดมินตัน
ที่แบบพี่น้องชอบตีตีตีแบด
น้องพี่ที่รัก
น้องพี่ที่รักเออไปน้องพี่ที่รักไป
อุ้ยชื่ออะไร
จำไม่ได้พี่เมย์
แบดมินตัน
เออ
บุญรัก
มันไม่ใช่ซีรีส์รักไง
อะไรอ่ะ
ไอ้ลืมอ่ะ
S Project S
อ่ะ Project S
ไปไป Project S ครับ
Project S
อ๋อ
Side by Side
ไอที่แบบนี้แบบตีแบด
ใช่
side by side โอเค
เนี่ยอะไรอ่ะแบดมินตัน
โคตรเสียดายอ่ะ
Side by Side
เออ วุ่นรักอะไรก็ไม่รู้แบดมินตัน
นี่นี่ล่าสุดเออพอข้อสอบอ่ะ
ใช่เก็บ
เออฉลาดเกมโกง ใช่ The Series
ไอ้นี่
เกมโกง ง่ายดิป้าบางทีมันก็แบบง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดมากอย่าเพิ่งพูด
ใช่ป่ะเขาเล่นเรื่องเดียวหรือเปล่า
แป๊บนึงมันมีเรื่อง
เดี๋ยวโดน
ฉลาดเกมโกงญี่ปุ่นอ่ะไม่น่าพูดขึ้นมาเลยค่อยเขวแล้วเนี่ย
ลองของแล้วกัน
ฮะ
ลองของ The Series
เลือดข้นคนจาง
ใช่เลือดข้นคนจาง
ตกลงใครเป็นเห่าวะวันนี้
เลือดข้นคนจาง
กลับมาพรุ่งนี้
ไม่ได้ดู
ตอนนี้นะ
ใช่พี่ที่เพิ่งจบไป
โหยังไม่ดูผมรอให้จบก่อนไม่ดูก็เลยไม่ได้ดูเลย
จบแล้วจบแล้ว
รอรอเหมือนพี่ฮิมเหมือนกันเนี่ย
รอจบ
เรายัง
พอพี่ไปเลือดข้นคนจางหนูก็เลย
เป็นเป็นต้นหลิวรูลม
เรายังคิดติดอยู่กับเมมี่อะเนาะ
อุ้ยนี่เรื่องล่าสุดออนอยู่ เรื่องที่ตั้งแต่ยุคยุคญี่ปุ่นนะพี่เขาเอามาแบบมาเป็นภาคต่อเออ
ไม่แต่พี่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จักเลยใครใครก่อน
เนี่ยปีโป้
อุ้ยแต่งตัวเก่ามากเลยอะแต่หน้าไม่รู้จัก
อันนี้อะไรอ่ะพี่รู้ไหม
ไม่รู้ไง
โอ้โหอันนี้เก่าอ่ะแต่คนขวาปีโป้
ทักซีด
ไม่ใช่จากซีแน่นอนอ่ะบ้านนี้มีรักป่าวะ
ไม่ไม่น่าใช่มั้ง
เรื่องอะไรอ่ะ
ชื่อเรื่อง
หินกิ้ง
โอเคหินกลิ้ง The Series
เหรอบ้านนี้มีรักเหรอ
เออบ้านนี้มีรักแหละ
บ้านนี้มีรัก
เอ้ยสามหนุ่มสามมุมสามหนุ่มสามมุมอันใหม่สามหนุ่มสามมุม
สามมุม
แต่ว่ามันชื่ออะไรสามหนุ่มสามมุมมันเล่นเป็นลูกกบแท่งมอสอะแต่มันสามหนุ่มสามมุมเวอร์ชันใหม่มันชื่อตอนอะไรวะเออสามหนุ่มสามมุม
สามหนุ่มสามมุม
สามหนุ่มสามมุม
ตอบให้ชื่อเรื่องให้ครบนะ
เอ้า
สามมุม
The Series มันน่าจะมีแค่นี้แหละ
สามหนุ่มสามมุมใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันมีชื่อว่าคูณสอง
เอออันเนี้ยไม่รู้
ลูกดีทั้งสามเลย
จริงแม่
อยากเข้าไปอยู่ในบ้านนี้
ใช่
เอออะไรเอ่ยเอ้ยคุ้นมากเลยอ่ะเนี้ย
ตรงกลางน่าจะเป็น
เฮ้ยคู่กันน่ะ
เพราะเพราะเพราะเราคู่กัน The Series
เพราะเรายังคู่กันหรือเพราะเรา
ยัง
เพราะเรายังคู่กันเปล่า
เพราะเรายังคู่กันใช่
อ๋อเพราะเรายังคู่กันเพราะเรายังคู่กันอันนี้ภาคสองถูกต้อง
เชื่อแป้งแป้งดูอันนี้เพราะเรายังคู่กัน
วิเหรอ
ภาคสองตรงกลางเป็นสารวัตรกระทาย
โอเคมันเป็นอะไรไปไม่ได้แล้วแหละ
เพราะเราคู่กันเพราะเราใช่เพราะเรา
ขั้นกูไหมอ่ะ
นั่นแหละเพราะเรายังคู่กันอะไรอย่าง
มันชื่อขั้นกูไหมอ่ะ
เพราะเรายังคู่กันเชื่อผม
อ่ะเชื่อ
รู้ได้ไงอ่ะ
เพราะว่าจำใช่เขาแป้งดูด้วยคือแบบยังคิดเลยว่าพี่ต้องเอามาแบบว่าสองภาคให้เรา
อย่าคิดว่าบีตอบได้
เออบีอาจจะไม่รู้ภาค
เกือบแล้วเกือบแล้ว
จำได้เพราะทุกอย่างที่เป็นสารวัตรกระทายหนูจำได้หมดเพราะหนูเป็นติ่งตัวจริง
ไอ้นี่โอ negative เอออันนี้ดูอันนี้ดูอันนี้ดู
ก็ดู
O negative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  the series
ไม่มี O negative ไม่ใช่
เอ่อ
เรื่องแรก
O O negative ป่ะมีเก้าสองเก้าแล้วก็ต่อแล้วก็ V
นั่นมันคือ O
ไม่ใช่นั่นนั่นมันฮอร์โมน
เออไม่ใช่ฮอร์โมนเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวอาชีพหายแล้ว
น้องปักกี้บังใครอยู่
บางก้อย
ก้อยรัชวิน
ใช่ แล้วก็มีพี่ตูนอยู่ไกลๆตรงนี้
โอเค
อุ้ยอันเนี้ยมันมัน on ตอนดึกมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวชื่ออะไรนะ
เรื่องล่าสุดอะ
มีมีมีเจนนี่ปาหนันเล่นน่ะ
นี่อะไรอ่ะเธอเที่ยวไทย
มีเจนนี่ด้วยนะเจนนี่เล่นเจนนี่เล่นเป็นนางฟ้านะเรื่องเนี้ยรู้ยังมันเป็นเรื่องที่สลับร่างกันอ่ะพี่
เธอเที่ยวไทย The Series เธอเที่ยวไทย The Series ครับ
กูบอกแล้วกูเป็นเฮา
The Angel
โอ๊ย
ความ ship ส่งเธอไปอยู่ในร่างแต่ความ
Ship The Shipper
Shipper ไทย Shipper
The Shipper The Shipper เป็นเรื่องเกี่ยวกับติ่ง
ใช่ The Shipper เป็นเรื่องเกี่ยวกับติ่ง เป็นเงาเงาเสียง
อันเนี้ย
The Shipper มันมีคำว่า ship เราเห็นที่หลังอ่ะ
ถูกแล้วแต่ไม่ทันเนาะ
นึกถึงหวานมันฉันคือเธอเลยอ่ะ
น่าจะคล้ายๆกันเขาสลับร่างกัน
ใช่สลับร่างเป็นละครตอนตอนฉันแบบเด็ก
อุ้ยวันมันฉันคือเธอคือใครเล่นนะจินตลา
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่สายสายสายทาน
อ๋อหน้าที่หน้าเหมือนกันที่หน้าเหมือนพี่แหม่ม
ใช่ใช่ใช่ ตลกจัง
กับเรื่องอะ
แป๊บนึง
กับตอนเล่นเหรอเชียร์ที่คำพรด้วยเหรอ
กาหนมาหอถือก่อน
ไม่ใช่กาหน
คุณช้างคุณแพ้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขุนช้างขุนแผน
ไม่รู้ว่ามีเชียร์ที่คำพรอะ
พี่สาบนาคิน
ฮะ
สาบนาคิน
ใช่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่งั้นจะตอบมังกรหยกแล้วนะ
อังกอร์เจ้าคือทายาทคนต่อไปอังกอร์
ทวีภพ
เออทวีภพ
อุ้ยเรื่องนี้เชียร์อุ้ยเชียร์ไม่หนูจำไม่ได้อ่ะมงมงกุฎอุ้ย
ดอกส้ม
อุ้ยทำไมจำไม่ได้อ่ะมงกุฎพี่ตอบ
สาบนาคินมังกรหยก
ลิศมีดสั้นลิคิมห่วง
นางบาป
โอ้ยากอันนี้ยาก
อันนี้ยากอันนี้ไม่มีใครตอบถูกเลย
อังกอร์ นี่หวายเล่นเหรอชื่อหวายปะ
ใช่เต้กับไม้แล้วโอ๊ยชื่ออะไรวะ
อันนี้ไอ้พี่
เคยเห็น cut scene มาก
เจนนี่ป้าที่ที่เขาปิดอยู่อะที่ถือปืนอะ
อะไรเราสองเราสองเออเราสองสยองอะไรสักอย่าง
สามเราต้องรอด
ไม่รู้เรื่องเลย
คือปากคนพิราม
เขาใส่เสื้อลายเสือด้วยต้องมีความร้อนแรง
แต่คือถ้าชื่อเรื่องมาก็ออกอะผ่านตามาแล้ว
Star Wars วิธีการจับเขาจัด compose นี่คือใช่เลย
ใช่มันก็คืออเวนเจอร์ด้วย
เออมันอเวนเจอร์เอา The Avenger เชื่อพี่
เชื่อพี่
เราส่งสยองไป ดูมีเข้าเขาว่าก่อน
ที่เราเอา
อ้าวไปเลยเหรอ เออสองเราสามเรา
จริงๆมีน้องจอร์จอีกคนหนึ่งอยู่
ที่เขาเล่นเป็นสามคนไง
ใช่ที่จูบกันสามคน
เตียงอ่ะ
ฉากดูดดื่มมากจูบกันไปจูบกันมาอยู่สามคน
แซ่บมาก
ไม่เคย
ผู้ชายสองจูบกัน
จูบเวียนกันสามคน
ไม่เคยเลยอ่ะ
เนื้อคู่ห้องถัดไป
เนื้อคู่เหรอเนื้อคู่ต้องมีซันนี่ดิไม่คุ้นเลยไม่น่าใช่เนื้อคู่นะ
โอ้โห
ใครอ่ะ
จะไปรู้ได้มีม่อนมีฝนมีลี่มีอ้าย
ลูมาโลนไม่วะลูมาโลน
เหมือนมาคนเดียวอ่ะตอนเนี้ย
อุ้ยจำไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้เลยแม่
ที่มันที่เราไม่ขายที่ขายตัว
หรอหรอหรอ
อะไร For Rent วะ Boy for Rent เออ Boy for Rent
ผู้ชายถอด
ผู้ชายให้เช่า
เออ
ของผู้ชายถอดเสื้อถอดได้
ลูมาโลนเดาไว้ก่อนอ่ะไม่รู้ใช่ไหมอ่ะโอ๊ยไม่ใช่ขอนี่เป็นผู้ชายของเธอปะผู้ชาย
เนื้องอกชิ้นต่อไป
ตามนั้นตาม
เป็นภาคต่อของเนื้อคู่
Boy for Rent
อันนี้ Boy for Rent ถูกต้อง
เพราะว่าเห็นผู้ชายแก้ผ้า
หนูดูอยู่
อ้าว
แต่แต่จำชื่อไม่ได้ไง
แต่หนูไปรูมาโลนเลยซึ่งเก่ามากแล้วป่ะรูมาโลน
ลูมาโลนมีอันไหนก็มี
อ๋อหรอมีใหม่ด้วย
มาจุฑาวุฒิเล่นกับใคร
กับใครก่อนกับใครก่อนปันปันเหรอ
ใบเฟิร์นเปล่า
แล้วเขานั่งข้างคือใครอะ
โดนน้องปักกี้บัง
น้องปักกี้ออกไป
ฮอร์โมนภาคพิเศษ
โปรเจกต์ดีเปล่า
อันนี้อันนี้
อะไร
Step Up
หนูสับตั้งใจฟัง
เหมือนเป็นไอ้นี่เลยอะไอ้ Wake Up ชะนีอะหรือเปล่า
ก็ตอบไป Wake Up
Wake Up ชะนีแต่ไม่ใช่หรอก
เจ้าหญิงเมสไซ
เอออ่ะไป
พูดหลักหนักพอกายพูดหลักหนักพอกาย
ขอตอบว่าโปรเจกต์ภาคพิเศษของฮอร์โมน
ฮอร์โมนภาคพิเศษ
คุณจริงคุณ
เป็นนักเต้น
Step Up ไง
นักเต้นลีลาเออคล้ายๆ Step Up แต่ชื่อว่า Slam Dance ทุ่มฝันสนั่นฟลอร์
คล้ายๆกับสเต็ปโดนใจหัวใจ
อ่าอย่างนั้นอย่างนั้น
เรื่องนี้ก็ cut scene เยอะนะเพราะผู้ชายโป๊เยอะมาก
เพราะงี้นี่เอง
เฮ้ยนี่ไงหอแต๋วแตกแหวกชิมิ คนเหมือนอ่ะ
หอแต๋วแตก
แหวกชิมิ
โอ้โหใครก่อนแต่คนที่
แต่อ๋อ ใหม่ดาวิกา
มีไอบีเบลเลอร์ด้วยอ่ะ
ไอ้นี่เปล่าไอ้เดลี่ตุซี่
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เออแต่มีความเป็นไปได้
เป็น
มีความเป็นไปได้
เดลี่ตุซี่
หอแต๋วแตกแหวกชิมิ
เดลี่
The Series The Series
The Series
ผู้ชายที่เป็นกระเทยอ่ะ
อ้าวรู้แล้วชายไม่จริงหญิงแท้
เออไม่หญิงแท้
ชายไม่จริงหญิงแท้
เออใช่ใช่
ไม่ใช่เลยนะตอนนั้นติดเรื่องนี้ด้วย
ใช่
ด้วยหรอ
แต่ทำไมจำไม่ได้
จำไม่ได้เลย
สมัยมาแล้วยิ่งคิดว่าเป็นเดลี่ตุซี่
เออแต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีอ่ะ
แล้วทำไมใหม่ถึงคิดว่าเป็นเดลี่ตุซี่อ่ะ
ก็ใหม่เล่นเดลี่ตุซี่
เขาเล่นเป็นรับเชิญแค่ตอนเดียวเอง
เรื่องนี้เรื่องดังด้วยอ่ะที่นี่เล่นอ่ะนุ่นอ่ะใช่
นุ่นวรนุช
โอ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้เคยเห็นอันนี้เคยเห็น
โห
อ๋อที่จอร์จเล่นเป็นนี่
อย่างงี้แม่งคือ Club Friday ป่ะวะ
เออที่จอร์จเล่นเป็นเหมือนกับเป็นเด็กบาร์โฮสอ่ะ
หลงไฟปะ
ไม่ใช่หลงไฟมันไปเฟิร์น
ไม่รู้อะอะไรอ่ะแรงรักแรงแค้น
แรงเราแรงพยาบาท
เออแรงพยาบาทนะ
เกมรักเอาคืนเกมรักเอาคืนนุ่นวรนุชเป็นนางเอกจอร์จเป็นพระเอก
ได้
เกมรักเอาคืน
ได้เลยมีคำว่าเกม
พี่ อะไรเหรอคะ
ไม่เถียง
พี่ไม่รู้ใช่ไหม
เถียงทำไมอ่ะ
แล้วที่มีบีมมี
เกมเกมรักเกมรักกลลวง
มีคำว่าเกมเออได้ได้
แล้วบทเห่านะวันเนี้ย
เห่าสุดแม่
Club Friday ครับ
and the gang
ไม่มี Club Friday เดียว
Club Friday เดียวก็ได้อ่ะเผื่อถูก
ที่แซ่บสุดคืออะไรรู้ไหมหุ่นน้องจอร์จ
ถูกน้องจอร์จ
ก็คือคนนี้เหรอ
น้องจอร์จไม่ใส่เสื้อผ้าเลยทั้งเรื่อง ก็คือเล่นเรื่องนี้เสร็จก็คือ admit เป็นปอดบวม
ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยทั้งเรื่อง
พยายามปิดคนอื่นให้ดูผู้ชายถอดเสื้อเผื่อจะถ่ายได้ไง
แต่ไม่ใช่แนวเลยไม่ชอบกล้ามใหญ่อะ
เอา มามาจูบมาอีกแล้วอ่ะ
เอฟโฟ
พี่ไอโฟนต้องมีสี่คนบอก
มันเป็นโคนันก่อนนี่นะเนี่ยนี่ข้างซ้ายเป็นชินิจิตรงขวาตรงกลางเป็นรันฝั่งขวาคือด็อกเตอร์สลัม
รักนายได้ผมบ๊อบ
เออ ไปลูกไป
มาลี
ไป
มาลีเพื่อนเพื่อน
มาลีใช่ชื่อเรื่องนี้
มาลีเพื่อนรัก
ใช่นี่จำเรื่องนี้ได้แต่จำชื่อ
มาลีเพื่อนรัก
มาลีเพื่อนรัก
เพื่อนรัก
มาลีเพื่อนรักพิศวง
เออไปเก่ง
แต่แต่ปลั๊กไฟบังมาดามมดอยู่ปะใช่ไหม
ทำไมบังมาดามมด
พิสดาร
มาลีเพื่อนรักพลังพิสดารขาดคำว่าพลัง
โอ้ยบี้มึงต้องใจเย็นๆนะสติ
มีประโยคเดียว
เราลืมพลังพิสดารนะเนาะเพราะถ้าเป็นมาดามมดก็ต้องมีพลังพิสดารเนาะ
อะไร ไม่รู้ พึ่ง
ชื่อเรื่องอะไรพึ่ง
นี่ไงมัทุสร
ล่าเหรอล่าเหรอใช่เหรอ
ใช่จำได้
ล่า
อุ้ยเออเก่งมองไม่เห็นเลย
ล่า เธอทำได้มีสิทธิ์สองความพยาบาทเป็นของหวาน
ยอมเสียแค่เพียงน้ำตาเป็นสิ่งสุดท้าย
เฮ้ยไอ้นี่ล่าล่าล่า
พึ่งอ่ะนี่สอนอ่ะ เอาไปเลยเหรอ
อันนี้
อะไร
ไม่สิสอน
เขาชื่อเรื่องล่าไหม
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
กูได้ข้อนึงนะเอาวะข้อนึงก็ยังดี
อะไรวะเรื่องเนี้ยคุ้นว่ะ
อันเมื่อกี้ชื่อล่านี่ชื่อล่า
ที่มันแย่งสมบัติกันในตระกูลอ่ะ
อ๋อหงเหนือมังกร
เล่นคนคนจาง
ไอ้นี่ไอ้นี่ ที่เป็นที่เป็นที่เป็น
เรื่องคนคนจาง
เออใช่
เลือดคนคนจาง
ใช่แล้วคุณคุณใจนะ แต่ว่าไม่ใช่อะดิ
ไอ้เลือดข้นคนจาง
เออใช่อันนั้นแหละ
หมดเวลา
ใช่ไหม The
ใช่ใช่แต่ว่าเมื่อกี้พี่ใบบอกว่าห้ามออกเสียงเชิด
เขาสอนในห้องแล้ว แล้วพี่เมย์พี่เมย์รู้เราเสียง The Gifted
เออพูดแบบสำเนียงไทย Gifted ไง Gifted
จริงๆเราควรจะสนับสนุนให้เราพูดสำเนียงไทย
เพราะเราคือ
คนไทย
แปลว่าอิสระ
มีสำเนียงจีนสำเนียงเจแปนิสสำเนียงลายแต่ไม่มีสำเนียงไทยเลยเพราะว่าคนไทยไปเรียนแบบสำเนียงของต่างชาติหมดเลย มันควรจะมีสำเนียงไทย
เราก็สามารถพูดค่ะในประโยคอังกฤษได้
เพราะฉะนั้น The Gift เราต้องอ่านว่า
The Gifted
เออ
บาโว
เลิศ
Your heart. Your heart. Your heart. Your heart.